สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์นะคะ CodeKids Learning with Coding เพราะทุกการเรียนรู้สามารถ coding ได้ค่ะ กับอ้อมวัชราพรดอนแสงนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ ประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคมค่ะ แล้วเราก็มาคุยกันใน episode ที่ สิบสอง แล้วนะคะ จริงๆแล้ว CodeKids เนี่ยก่อนหน้านี้เราก็ทำพอดแคสต์นะคะ มาสักพักแล้ว แล้วก็ให้ความรู้ผ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ Facebook นะคะ กลุ่ม Line Square นะคะ กลุ่ม Facebook ปิดนะคะ แล้วก็ หลายๆช่องทางเลยค่ะ แล้วก็ ไลน์ แอดด้วยนะคะ จริงๆมีเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เราพยายามที่จะถ่ายทอดว่าการเรียน coding เนี่ย มันไม่ใช่ในเรื่องของ การพิมพ์อย่างเดียวนะ หรือคนที่เรียน coding ไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพโปรแกรมเมอร์เสมอไปก็ได้นะคะ ก็ก็รู้สึกดีใจว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะขึ้นนะคะ จากการที่เราทำ เอ่อ เรา เรา educate ตลาดแล้วเราก็ เรามองว่ามันสำคัญจริงๆ ถ้าไม่เรียนมัน มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่ทุกคนได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะคะ เอ่อ สาเหตุที่ต้องมาพูดเรื่องนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ย ถ้าคนที่ติดตามเพจเรา สักพักหนึ่งแล้วจะรู้ว่า Start with Why ทำไมต้องเรียน coding เรียนแล้วจะได้อะไรเดี๋ยวเราพูดกันบ่อยมากค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ณ ตอนนั้นผ่านไปปีที่แล้วเนี่ยกับตอนนี้เนี่ยบทความอาจจะเปลี่ยนไป เนื้อหาอาจจะเข้มข้นขึ้น หรือเราเจอสถานการณ์ที่เยอะขึ้น ก็อยากจะขออนุญาตมาแชร์ให้ทุกคนได้เห็นภาพตรงกันว่า เออ เรียนแล้วจะได้อะไร แล้วถ้าไม่เรียนจะเสียอะไรนะคะ รวมถึง Unplug Coding เอ๊ะ การเรียนเขียนโปรแกรมโดยที่ไม่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย มันมีจริงๆเหรอ แล้วถ้ามันมี มันมีกิจกรรมอะไรที่มันทำแบบนั้นได้บ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวของของเราแล้วก็ทีมงานเรานะคะ คราวนี้เนี่ย ถ้าจะถามว่า coding คืออะไรนะคะ ล่าสุดอ้อมได้ไป ยินดีมากที่ที่แล้วก็ดีใจด้วยที่ไอดอลในดวงใจของอ้อมคุณแท็บรวิทย์นะคะ จากเพจ Mission to the Moon เนี่ย ได้เชิญ อ้อมได้ให้ให้พูดแล้วก็แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ coding นะคะ ก็ดีใจที่ feedback ดีมากๆนะคะ ก่อนก่อนอื่นก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ในวันนั้นเนี่ยอ้อมก็ได้พูดว่า จริงๆแล้ว coding เนี่ยมันคือภาษาที่สามนะ อืมนะคะ ถ้าให้พูดได้เห็นง่ายๆเลยคือว่าเราอะตอนเนี้ยเราคุยกันนะคะ เราคุยกันภาษาไทยใช่ไหมคะ ภาษาแรกคือภาษาที่เราใช้สื่อสารกันเองนะคะ ใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือภาษาไทยนะคะ หรือคนที่ฟังอ้อมอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็ขับรถไปด้วย ทำอาหารไปด้วยนะคะ หรือนั่งอยู่ในรถอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฟังพอดแคสต์ เพราะฉะนั้นคนท่านผู้ฟังก็จะฟังพอดแคสต์จากภาษาไทยที่อ้อมสื่อสาร นั่นคือภาษาที่หนึ่งนะคะ ภาษาที่สองก็คือภาษาที่เราไว้สื่อสารกับคนทั่วโลกนะคะ เช่นภาษาจีนนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาจีนเราก็ต้องเรียนอักษรจีนใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเราก็ต้องเรียนตั้งแต่ A ถึง Z ถูกไหมคะ ภาษาอันเนี้ยเป็นภาษาที่เราสื่อสารกับคนทั่วโลก และภาษาที่สามเป็นภาษาที่ทุกคนควรจะต้องเรียนเพื่อสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ เพื่อสื่อสารกับหุ่นยนต์ เพื่อเอาไปทำงาน นั่นคือภาษา coding ค่ะ แต่ความพิเศษของภาษา coding คือเรียนครั้งเดียวใช้ได้กับทุกๆภาษานะคะ เช่น อย่างอ้อมเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ เวลาที่เราเรียนภาษาฝรั่งเศสเนี่ย มันมีพื้นฐานดั้งเดิมจากภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น A B C D E F G ใช่ไหมคะ ภาษาฝรั่งเศสคือ R B C D E คล้ายๆกัน แต่แค่เปลี่ยนสำเนียง coding ก็เหมือนกันค่ะ น้องๆอาจจะ on start run forward print boolean variable เรียนทีเดียว แต่ใช้ได้กับทุกๆภาษา เพราะฉะนั้นแล้วการเรียนเขียนโปรแกรมไม่ได้เรียนเพื่อเอามาใช้ในตอนนี้ แต่ทุกคนควรจะเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับภาษาใหม่ๆในอนาคต มันจะไม่ได้มีแค่ JavaScript Python เอ่อ หรืออะไรแค่นี้ค่ะ มันจะมีภาษาที่มันเกิดใหม่ ดังนั้นถ้าน้องๆหรือคุณผู้ฟังไม่ได้เตรียมพร้อมเรื่องของการเรียน coding มาก่อน ต่อไปจะใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเพราะอะไรนะคะ คราวนี้ถามว่าทำไมต้องเรียน coding นะคะ ถ้าในมุมของธุรกิจเนาะ เราหนีไม่พ้นเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมคะ อาชีพใหม่ อาชีพเทคโนโลยีเนี่ย มันเป็นอาชีพที่คนต้องคลุกคลีเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ไม่แปลกที่อาชีพโปรแกรมเมอร์เนี่ยจะหายากนะคะ ต้องซื้อตัวกันนะคะ หรือบางคนเก่งแล้วก็ก็เปิดบริษัทของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ นั่นคือ นั่นคือโลกของอนาคต และปัจจุบันก็ ก็เป็นแล้ว <laughs> เราอาจจะต้องแบบ recruit พนักงานหรือจ้างฟรีแลนซ์ที่แบบประเทศเพื่อนบ้านของเราในขณะที่คนไทยของเรานี่แหละไปทำงานให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ดังนั้นพอเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีผลกับชีวิตเรามากขึ้นนะคะ อาชีพเหล่านี้แหละที่จะที่จะมีแต้มต่อคนที่เรียนจบวิทยาการคำนวณหรือว่าจบ computer science อะไรอย่างเงี้ยอ้อมเรียนจบ computer science มาลักษณะ computer science คือแต่ก่อนเขาเรียกว่า information technology นะคะ ก็คือเอา Data มาทำโปรเจกต์ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอ้อมก็เรียนแบบสายอาชีวะเลยค่ะ ปวช ปวส เรียน JavaScript Pascal C Sharp C plus plus MySQL คือเรียนตั้งแต่ Database เรียน coding เลยค่ะ แล้วพอเข้ามหาลัยเนี่ย มาเรียนต่อก็เลยต้องทำโปรเจกต์เหล่านี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ มันก็ยังใช้คำว่า print มันก็ยังใช้คำว่า show string show integer อยู่ logic ต่างๆ มันยังใช้ได้อยู่กับภาษาปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเวลาที่อ้อมกลับมาเรียน Python หรือเรียนโปรแกรม R ทำใช้ Rapid Miner โปรแกรมใหม่ๆอะค่ะ เรา sync ได้ เราเชื่อมต่อกับมันได้ง่ายขึ้น เหมือนเรากลับมาเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พื้นฐานเราแน่นแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วมีหลายๆคนบอกว่าทำไมต้องให้เด็กเรียน coding เรียนแล้วจะดีตรงนี้ล่ะค่ะ เพราะพื้นคือพื้นที่ในสมองของน้องๆอะค่ะ เขาเขา mem เขายังว่างอะค่ะ cloud เขายังไม่เต็ม เขาสามารถที่จะ input สิ่งเหล่านี้ไป ยิ่งเขาเก็บได้มากเท่าไหร่ Data เขายิ่งเยอะเท่าไหร่ ความเข้าใจที่ถูกต้องเยอะขึ้นเท่าไหร่ เขาจะสามารถใช้ Data พวกนี้เนี่ยตัดสินใจในการใช้ชีวิตในอนาคตได้นะคะ เราอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำไมลูกไม่ get ในสิ่งที่เราพูด หรือทำไมลูกไม่ get ในสิ่งที่เราทำเนี่ยค่ะ เพราะ Data ที่เด็กมีกับ แปด ขวบกับ Data ของเราอายุ สามสิบ ปี ไม่เหมือนกัน ดังนั้น ยิ่งเรา input เด็กข้อมูลเด็กให้เขามีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเขียนโปรแกรมมากเท่าไหร่ เขาจะมีแต้มต่อในอนาคตมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่เรียนเราจะสูญเสียเรื่องของอาชีพการทำงาน เรื่องของแต้มต่อ คือเราเป็นคนแบบไหนอะค่ะ เราก็จะเราก็จะมีเพื่อนแบบนั้น ดังนั้นถ้าเราอยากจะเติบโตในหน้าที่การงาน เราก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยพัฒนาตัวเองเพื่อเพื่อไปเจอสังคมแบบนั้นถูกไหมคะ ถ้าอ้อมพูดในเรื่องของหลักสัจธรรมของชีวิตนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะแล้วถ้าถ้าไม่เรียน coding ก็จะสูญเสียสังคมเหล่านี้ไป ซึ่งซึ่งอันนี้สำคัญนะคะ แล้วสิ่งที่จะได้จากการเรียน coding เนี่ย อ้อมขอแบ่งออกมาเป็นสองส่วนหลักๆนะคะ ส่วนแรกก็คือ hard skill hard skill คือวิชาทักษะที่เราจำเป็นต้องมีและจำเป็นต้องใช้ เช่น เด็กมาเรียนกับเราหรือว่าเรียน coding เขาจะเก่งภาษาอังกฤษขึ้นนะคะ เพราะว่าโปรแกรมมันต้องใช้ภาษาอังกฤษเนาะ เขาจะคิดคณิตเขาจะคิดคณิตศาสตร์ด้วยสมการที่เป็น logic ตรรกะเหตุและผลได้ดีขึ้น คือไม่ได้คิดแบบท่องจำ ไม่ได้แบบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ แต่เป็นสมการว่าถ้าเกิดแทนค่า หรือถ้าเรามีตะกร้าหนึ่งใบ แต่เราต้องการใส่ผลไม้ในตะกร้าใบนี้ให้จุได้จนถึงหนึ่งกิโลกรัม เราจะมีผลไม้อยู่สามแบบ มีสตรอเบอรี่ มีแอปเปิล และมีกีวี ซึ่งผลไม้แต่ละชิ้น มีน้ำหนักที่แตกต่างกัน เราจะทำยังไงให้ตะกร้าหนึ่งใบนี้เนี่ยรับน้ำหนักผลไม้เหล่านี้แค่หนึ่งกิโลกรัมและเต็มตะกร้า อันนี้คือ logic ที่เด็กจะต้องคิดค่ะนะคะ นี่ก็คือการที่เขาเรียนเขียน coding เนี่ยเขาจะคิดแบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้คือฝั่งของ hard skill นะคะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ แยกกันนะคะว่าการเรียนคอมพิวเตอร์กับภาษาคอมพิวเตอร์ไม่เหมือนกัน การเรียนคอมพิวเตอร์คือน้องเปิดโน้ตบุ๊กมา น้องรู้ไหมว่าปุ่ม turn on กับ turn off อยู่ตรงไหน ปุ่ม restart กับปุ่ม shutdown แตกต่างกันยังไง ถ้าจะเข้าไปที่ Google ระหว่าง Google Chrome กับ Google ตัวอื่นแตกต่างกันแบบไหน อะไรเงี้ยค่ะ คืออันเนี้ยมันจะต้องเป็นทักษะที่เด็กจะต้องได้อยู่แล้ว เวลาปิดคอมพิวเตอร์จะกดว่า shutdown หรือกด restart อันนี้คือทักษะคอมพิวเตอร์พื้นฐาน แต่ถ้าเกิดทักษะเรื่องของภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือ if else loop variable function ภาษาคอมพิวเตอร์เหล่านี้ค่ะ ที่น้องๆจะได้ใช้จริงๆในอนาคตอยู่แล้ว เพราะยิ่งมีภาษาใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคต เขาจะแม่นเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ อันนี้ในส่วนของ hard skill นะคะ คราวนี้ในส่วนของ soft skill อันนี้เนี่ย วันก่อนอ้อมได้ทำบทความเรื่องระหว่างคิดเป็นระบบกับเขียน coding โดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์แตกต่างกันอย่างไรพร้อมกับตัวอย่างนะคะการคิดเป็นระบบเนี่ยเขาเรียกว่า computational thinking นะคะ ก็คือการคิดเป็นระบบนั่นแหละ ซึ่งเขาจะแบ่งออกมาเป็นสี่ก้อนหลักๆนะคะ ก้อนแรกก็คือ decomposition นะคะ ถ้าเรามีปัญหาเยอะแยะมากมายที่เราต้องสะสางเนี่ย มีปัญหาอะไรบ้างลอง list ออกมาเป็นข้อๆ แล้วก็ไปต่อข้อที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของเอ่อการใช้อ่าพอเราได้ในเรื่องของเอ่อ decomposition แล้วใช่ไหมคะ เรารู้แล้วว่าปัญหาเรามีข้อย่อยๆอะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็มาต่อเรื่องของ pattern อ่าปัญหาของเราถ้ามันมีทั้งหมดสิบข้อ ข้อหนึ่งกับข้อสี่มันสามารถทำได้ด้วยกันไหม หรือข้อห้ากับข้อเจ็ดเนี่ย อันไหนมันสำคัญมากกว่า อันนี้ต้องวาง pattern แหละอ่าจัดการแล้วนะคะ และข้อที่สามต่อมาคือเรื่องของ abstract นะคะ คือการจินตนาการ ถ้าเราแก้ปัญหาอันนี้ไปแล้วเนี่ย ผลตอบรับมันจะเป็นแบบไหน ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร แล้วถ้าไม่ได้จะต้องใช้วิธีไหนบ้างนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่คือ algorithm design ก็คือเราลองมาทำดูซิว่า ถ้าอันไหนที่เราทำแล้วมันโอเค ให้เราลองติ๊กถูก ถ้าอันไหนที่ทำแล้วไม่โอเคก็ให้ mark เอาไว้ก่อนนะคะ ถ้ายกตัวอย่างในชีวิตประจำวันของเรานะคะ จริงๆแล้วเรื่องของ computational thinking เนี่ย การคิดเป็นระบบเนี่ย เราใช้กันอยู่ทุกวันอยู่แล้วค่ะ ในมุมของอ้อมเอง อย่างตอนเช้าเลยอายกตัวอย่างเช้านี้นะคะ เอ๊ะเราต้องมาสอนเด็กเป็นคลาส private ตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงสามชั่วโมง เราจะทำอะไรดี ระหว่างเราจะไปออกกำลังกายตั้งแต่ หกโมงแล้วอ้อมเป็นคนตื่นตีห้า ตีห้าเราก็ต้องมาอ่านหนังสือและอ่านนั่งสมาธิและแล้วก็จัดแจงแผนเขียนกลยุทธ์และ หกโมงเอ๊ะเราจะไปออกกำลังกายดีไหมอ้าวแต่ว่าตอนนี้เราทำ fasting อยู่นี่ แล้วถ้าเราทำ fasting เราควรจะต้องกินตอนเที่ยง อ่ะเพื่อจบอีกทีนึงกี่โมง แล้วถ้าเราไปสอนเด็กแล้วถ้าเรากินตอนเที่ยง มันจะเดินทางกี่นาที ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดกินไปแล้วเพิ่งสอนมันจะทำให้เราง่วงไหมคือมันคิดอันนี้เยอะมากเลยค่ะ นั่นคือปัญหาคราวนี้เราแยกปัญหาออกมาเป็นข้อๆก่อนว่าโอเคเรามีปัญหาเรื่องอะไรบ้างเราอยากออกกำลังกายนะเราอยากไปสอนเด็กทันนะเราอยากกินอาหารที่ดีนะ และอันไหนสำคัญที่สุดมาต่อข้อที่สอง อันไหนที่มันสามารถทำด้วยกันได้ ในระหว่างทางตอนที่เราเดินทางมาเราก็ใช้ระยะเวลาระหว่างทางเนี่ยฟังพอดแคสต์แล้วก็อ่านหนังสือ เนี่ยค่ะเออปกติเราอาจจะต้องอ่านหนังสือสามสิบนาทีฟังพอดแคสต์อีกสามสิบนาทีใช่ไหมคะเราก็เอาเวลาที่เราเดินทางเนี่ยทำตรงนั้นได้ ในขณะเดียวกันระหว่างเดินทางเนี่ยเราก็ลองคุยกับทีมงานก่อนก่อนที่เราจะมาสอนเด็กว่าช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงไม่สะดวก ขอเดินทางก่อนหลังจากนั้นค่อยคุยกัน แล้วพอเรามาถึงเวลาก่อนเวลาสักประมาณสามสิบนาทีเราก็เตรียมอุปกรณ์ในการสอนเช็คโปรไฟล์เด็กๆว่าเป็นแบบไหนบ้างมีความสามารถแบบไหนบ้างเคยเรียนเขียนโปรแกรมมาก่อนไหมแล้วก็เตรียมแผนการสอนอุปกรณ์การสอน พอเด็กมาก็เริ่มตรงเวลาแล้วก็เลิกตรงเวลานะคะ นี่มันคือเรื่องของ pattern แล้วแต่พอก่อนที่มันจะมาทำจริงๆอะค่ะมันก็ต้องย้อนกลับมาที่ abstract นะคะก็คือการจินตนาการว่า อ้อมก็ต้องจินตนาการในภาพว่าถ้าอ้อมตื่นตั้งแต่แปดโมงแล้วอ้อมต้องเดินทางมัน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  fix เกินไปมันไม่ลื่นไหลมันไม่ smooth อ๋อแต่ถ้าเกิดเรา ตื่นตีห้าแล้วเราทำนู่นทำนี่เราจะเสร็จประมาณนี้เป็นนี้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้อ้อมต้องคิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วพอข้อสุดท้ายคือ algorithm design วิธีนี้เนี่ยเราใช้แล้วประสบความสำเร็จไหมถ้าไม่ประสบความสำเร็จเราต้องแก้ตรงไหนได้บ้างแล้วครั้งต่อไปเราจะทำให้มันดีขึ้นยังไงได้บ้าง วิธีที่เราใช้ในวันนี้อาจจะ work แต่ถ้าเกิดใช้วิธีเดิมกับวันพรุ่งนี้อาจจะไม่ work แล้วก็ได้หรือวิธีที่เราเคยใช้แล้วมันไม่ work พอเราเอากลับมาใช้ในรอบนี้อาจจะ work ก็ได้ ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นแล้วในมุมเรื่องของ soft skill computational thinking อันนี้สำคัญค่ะเพราะถ้าน้องๆไม่เรื่องของการเขียนโปรแกรมน้องต้องได้ตรรกะเหล่านี้ในการเอาไปใช้ชีวิตประจำวันเพราะอนาคตเรายืนอยู่บนพื้นฐานการตัดสินใจทั้งสิ้น ในอนาคตนะคะ อ้อมมักจะพูดเสมอเลยว่า มันเป็นเรื่องของ data bias นะคะ เราเนี่ยจะเห็นอะไรซ้ำๆและเราจะเชื่อในเรื่องนั้น แล้วความเชื่อเรื่องนั้นเห็นอะไรซ้ำๆเรื่องนั้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ data ค่ะ มันเก็บมามากพอ ในวันนี้เราอาจจะไม่คิดว่าโลกกลม มันอาจจะมี data ที่มันเป็นเป็นตัวบอกว่าโลกมันแบนนะ โลกมันแบน โลกมันแบน และโลกมันแบน และโลกมันแบน วันหนึ่งเราอาจจะเชื่อก็ได้ ถ้ามันมี data มากพอ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าในอนาคตน้องไม่ได้ฝึกเรื่องของการตัดสินใจ เรื่องของการคิดเป็นระบบ ไม่มีสติ น้องจะใช้ชีวิตอย่างแบบสิ้นเปลืองมาก คำว่าสิ้นเปลืองคือสิ้นเปลืองเงิน เพราะเราจะโดนสาย marketing เอา Data มาทำ retargeting ยิง ad โฆษณาให้เราต้องซื้อของนู่นนี่นี่นั่นถูกไหมคะ เราอะรู้สึกแบบ อย่างล่าสุดอะถ้าอ้อมอธิบายให้ฟังคืออ้อมซื้อเครื่องสำอางแบรนด์หนึ่งขึ้นมา แล้วมันหมดพอดี เหมือนเขารู้ว่าเราจะใช้ของเขาหมดช่วงระยะเวลานี้ เขาก็ยิง ad โฆษณามาหาเรา จนเราตัดสินใจซื้อ แล้วเราก็ยังเห็น ad เขาอยู่ แต่ ad รอบนี้เป็น ad แบบว่า ซี อาร์ เอ็ม อะไรเงี้ยค่ะ มันคือการเอา Data ค่ะ มาทำ Marketing เพื่อให้เราจ่ายเงินกับเรื่องนั้นๆ ถ้าเราไม่มีสติเราจะต้องใช้เงินเยอะมาก มันอาจจะสะดวกขึ้น แต่มันจะต้องสูญเสียค่อนข้างเยอะ ดังนั้นต้องกลับมามีสตินะคะ คราวนี้มาต่อในเรื่องของการเรียนเขียนโปรแกรมโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์ต้องทำยังไงนะคะ จริงๆ อันนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะ มันมีมาสักพักหนึ่งแล้ว เขาชื่อว่า Unplug ค่ะ U N นะคะ P L U G G E D นะคะ Unplug คือการเขียนโปรแกรมโดยที่ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ กิจกรรม Unplug เนี่ยมีมานานแล้วนะคะ มีมานานแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคนที่เคยมาเรียนกับเราหรือ หรือคนที่แบบคุณครูที่เคยมาเรียนกับเรา ก็จะรู้ว่า CodeKids เนี่ย เวลาสอนเนี่ยจะต้องมีระยะเวลาในการสอน เช่นทำเวิร์กช็อป สิบ นาที เบรกกี่นาที ทำ unplug กี่นาที deliver เท่าไหร่ แล้วค่อย coding กี่นาทีอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราทำงานทำการ research แล้วก็ทดลองแล้วมองว่าการ coding โดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย จริงๆแล้วมันช่วยให้เด็กคิดเป็นระบบและการตัดสินใจมากขึ้นนะคะ ถ้าจะให้อ้อมจินตนาการเลยคือเวลาเวลาอ้อมทำคลาส อ้อมจะต้อง ice breaking เด็ก เราก็ต้องดูว่าเด็กมีลักษณะแบบไหน เป็นยังไงเขาเอ่อ engage กับ เพื่อนๆไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีกิจกรรม ice breaking พอ ice breaking เสร็จปุ๊บก็จะมาทำเอ่อ workshop นะคะ การทำ workshop ว่าดูว่า collaborative การทำงานเป็นทีมเขาดีไหมนะคะ แล้วก็ค่อยสอนเขียนโปรแกรมจริงๆ อธิบายการเขียนโปรแกรมจริงๆ พอเสร็จจากเขียนโปรแกรมจริงนี่แหละ กลับมาทำ unplug อีกทีนึง โดยใช้โค้ดต่างๆที่อยู่ในโปรแกรมนั้นเนี่ยมาทำเวิร์กช็อป นะคะ เราจะรู้ว่าเด็กเนี่ยเขา strong memory หรือเปล่า เขามีความจำมากน้อยขนาดไหน หรือว่าเขาทำเพื่อที่แค่ทำแต่ว่าเขาไม่ได้เข้าใจ ดังนั้นโจทย์ที่มันอยู่ในคอมพิวเตอร์กับโจทย์ที่มันอยู่ข้างนอกที่มันเป็น unplug เนี่ยจะไม่เหมือนกัน อ้อมมักจะใช้ตัวอย่างว่า ถ้าพี่อ้อมอยากได้คำตอบแบบเนี้ยแล้วพี่มีบล็อกแค่สิบบล็อกแค่เนี้ยมันสามารถเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่า หรือถ้าพี่อ้อมอยากให้ได้ผลลัพธ์แบบเนี้ย พี่ต้องใช้บล็อกอะไรบ้าง หรือถ้าพี่มีบล็อกแค่สิบบล็อกอันเนี้ยเกี่ยวกับการเรียนเขียนโปรแกรมฟังก์ชันมีแค่สิบอย่างแค่เนี้ย มันจะทำอะไรได้บ้างลองคิดออกมาดูอันนี้ล่ะค่ะมันจะช่วยให้เด็กคิดมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะมองว่าการเรียนเขียนโปรแกรมหรือ coding สำคัญไหมมันสำคัญมันสำคัญเรื่องของการเอาไปต่อยอดหน้าที่การงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันนะคะรวมถึงกิจกรรม Unplug เนี่ยก็ก็มีเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวทางทีมงานเราเนี่ยจะสรุปอีกทีนึงแล้วก็ไปแชร์ในเพจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะว่ายังไง coding ก็ต้องเรียนยังไง coding ก็สำคัญนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีว่าเราจะมีกิจกรรมอันไหนบ้างเกี่ยวกับ Unplug เพื่อให้อธิบายจากการฟังของอ้อมให้ง่ายยิ่งขึ้นคือเราต้องอธิบายให้เห็นภาพนะเพราะเราไม่ได้นั่งอยู่ด้วยกันตรงหน้าใช่ไหมคะก็ถ้าอยากให้เราพูดเรื่องอะไรก็ inbox มาได้นะคะเรายินดีตอบ คราวนี้เนี่ยอ้อมก็จะกลับมาทำพอดแคสต์และก็อยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจเรื่องของการเขียนโปรแกรมแล้วก็ถ้ามีวิธีการแก้ปัญหาเรื่องของการสอนเด็กเราจะทำยังไงกันบ้างนะคะก็เดี๋ยวมาฟังกันจากพอดแคสต์นะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะอีกทีนะคะพอดแคสต์ episode ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้อ้อมต้องลาไปก่อนนะคะจากพอดแคสต์ CodeKids ค่ะ Learning with Coding เพราะทุกการเรียนรู้สามารถ coding ได้ค่ะขอบคุณค่ะ